กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ ที่ติดตามรับชมช่องชะนีป่าพี่น้อง มื้อนี้เฮามาบ้านน้องดำพี่น้องเอ้ย มาเฮือนน้องยอด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้จะคือฝนสิตกนี่แหละ น้องนิ่ม
สบายดีพี่น้อง
คันมาละฝนสิตกคู่มื้อ ป้า แม่น้องดำเป็นหยังอะนะ ปล่อยผมให้ตาสะอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
งามบ่พี่น้อง
งามบ่น้องยอด แม่งามบ่
งามงาม สวัสดีป้าลุง
ป่ะ เฮาสิไปเบิ่งอันบักพริกตากของน้องยอดเนาะพี่น้อง น้องยอดจะตากไว้บ่
เขาบอกว่าน้องยอดเขาบอกว่า โอ๊ย จะเป็นคือลิงคักแม่คอยเหนื่อย
<laughs> ในใส่ห้ามเจ้าตากพริกได้อัน พี่น้อง ป้าด บักพริกน้องดะ น้องอันยอดพี่น้อง
โอ้ย
ป้า คือมีแต่อันใหญ่ๆ เฮ้ย ป้า พี่น้อง บักพริกตาก ฝนสิตกเลยเด้อน้องยอด บักพริกเจ้านั่น
จะมาใหญ่ๆ เนาะ
ป้า พี่น้องเอ้ย
สะออนเด้
ความยาวความใหญ่ อัน
ให้ตากก่อนบ่นี่นะ
หาบักพริกอันนี้นะ แต่เก่าคือว่าขายอัน เขาเอามาเฮ็ดอันยำหั้นนะเฮ้ย เฮ็ดสีสันมาหั่นเนาะ แพงได้โลหนึ่งหลายร้อยได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามาซื้อโลหนึ่งเท่าไหร่พี่น้อง 6,000 กีบ 6,000 กีบจักบาทเฮ้ย 20 บาท
มีแต่ลูกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง
พี่น้อง อันนี้โลหนึ่ง 20 บาทหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย น้องอัน น้องยอดเอามาตากยายไว้อยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นหลังจากเพิ่น
มันแห้งแล้วโลละ 100 บ่
เออ
แห้งคักอะลินี่ ปลาเธอเพิ่นสิแห้ง
จักสิได้มื้อเนาะ
จักสิได้มื้อ
ป้า ตัวอันบักพริกคือมางามแท้อะนะ เฮาสิลงไปเบิ่งอยู่สวนเพิ่นเนาะพี่น้อง หลังจากเฮาเบิ่งเพิ่นตากแล้ว เฮาสิลงไปเบิ่งอยู่สวนเพิ่น ไปน้องยอดน้องนิ่มเนาะ น้องดิน มาพี่น้องดิน
เออ สบายดีป้าลุงยัง
สบายดีป้าลุงยัง อันนี้น้องดินพี่น้อง เป็นหมู่ของน้องดำ น้องนิ่มแล่นไปก่อนเลย อันคันนั้นว่าปอดขึ้นกับโพดโพได้น้องนิ่มนะพี่น้อง เพิ่นเป็นหยังเพิ่นก็เลิศหมู่ได้พี่น้องเอ้ย สวนเฮาสิไปเบิ่งสวนบักพริกพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องเอ้ย เฮามาน้องซิโนมื้อนี้นะ มาเฮือนน้องดำพี่น้อง อยู่แต่เฮือนหลายมื้อหลายเว็นแล้วเฮาเลยมาหลิ้นนำเพิ่นเนาะ นานๆ เฮาจังมาเทื่อหนึ่ง มาหลิ้นนำน้องนำนุ่ง มาละสาวละบ่าวเนาะ
เออ ลืมบอกให้เขาเจ้าคอย
เออ <coughs> เฮาสิเข้าในไสน้อ เฮาบ่ได้มาทางประตูเด้นี่ ป้าด ต้นบักพริกนะพี่น้อง โพดโพว่างามพี่น้องเอ้ย อ้าว น้องนาดเจ้าเห็นยังนะ เจ้าสิเข้าได้ สมบัติเจ้านึกว่าโตเจ้าน้อยบ่น้องนาด น้องนาดสิลอดน้ำบักจับพี่น้องเอ้ย
อ้าว มีผู้ได้เขาก่อนแล้วเนี่ย น้ำมันจับเข่ง
โหดหลาย
เพิ่นว่าขอโทษหลายๆ เพิ่น
เออ อย่าลูกใหญ่
พี่น้อง ป้าโพดโพว่างาม พี่น้องเอ้ย มากะโหดมื้อเช้านี่บ่หาม ป้าหมากพี่น้อง หมาก หมาก หมาก
อ้าย โทษบ่เห็นเนาะ ผู้เจ้าบักพริก
ผู้เจ้าบักพริกอยู่ไสเนาะ ผู้เจ้าบักพริกนะ
นี่ไปคือไก่
<laughs> น้องนิ่มพี่น้อง เป็นเจ้าของเจ้าบักพริกพี่น้องเอ้ย ป้าดโพดโพว่างามเนาะ งามอีหลีอีหลอพี่น้องเอ้ย หมากสีแดงๆ แล้วก็เก็บบ่หาม พี่น้อง
ให้น้องยอดเป็นตากล้องถ่ายรูปกับพี่น้องเจ้าป่าเสียไปอวดเพื่อนว่าอันนี้เป็นสวนของเรา
มันใช่เลยน้องนัท
ไปแอบอ้างไปแล้ววะ
อุ้ย จ๊ะเอ๋ พี่น้อง อันนี้เอามาสวนน้องยอดพี่น้อง เวลาโฮดก็คือสิยากเนาะหาม
เฮ้ย ถ่ายกล้องหน้าจะงามดี
ป้าพี่น้อง ความว่างามพี่น้องเอ้ย จนเพียงอัน จนเพียงเอิกของสนีแหละพี่น้อง ต้นบักพริก พี่น้อง ต้นบักพริกพี่น้อง
เออ เดี๋ยวเต็งสิจับ
งามงามพี่น้องเอ้ย ต้นใหญ่ต้นงามอีหลี ตอนหาเฮามาเบิ่งนะ ตอนนั้นก็ยังบ่ได้งามปานนี้พี่น้อง
ถ่ายสวนบักพริก รีวิวสวนบักพริกก่อนพี่น้องเอ้ย เออ บันทึก
น้องนัด เพิ่นหากะมาเห็นต้นบักพริกนะวะ รีวิวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย <coughs> ป๊าดโตพี่น้อง
นี่แบบนี้ไง
พริกมีแต่หมากใหญ่ๆ มีแต่หมากใหญ่ๆ ตึงๆ แดงๆ เนาะ <coughs> พี่น้อง อันนี้สิเป็นหมากสุกแล้วพี่น้อง ว้าย พี่น้อง นี่ๆๆ น้องดินป้า แต่หมากใหญ่นะน้องดินเนาะ คุลุคุโลอยู่พี่น้องมื้อนี้
ทุกอย่างบิดถิ่มก็มี
ปิดถิ่มก็มีบ่หาม หมากพริกอันนี้เผ็ดอยู่บ่
เผ็ดแท้
เผ็ดบ่หาม นึกว่าบ่เผ็ดละใส่น้องนิ่มน่ะซิมเบิ่ง คันน้องนิ่มว่ามันบ่เผ็ดอะ สิให้น้องนิ่มซิมเบิ่งเดี๋ยวนี้
บ่เผ็ดเลย
อันน้องยอด อันนี้นั่นเจ้าคือบ่มาเก็บนี่ มันแดงแท้นี่
เนาะ
เก็บไปวานนี่
หาเก็บวานนี้ เออ แล้วจักมื้อเจ้าหดน้ำเทื่อหนึ่งน้องยอด
สี่มื้อหดเทื่อหนึ่ง
สี่มื้อ
สี่มื้อ
หดนำกันจักคนหาม
สี่คน
เออ สี่คนห้าคนพี่น้องเอ้ย กะใครอยู่สี่คนห้าคนเนาะพี่น้อง <coughs> หลายคนหดพี่น้องมันจะบ่เมื่อย คันดำผู้หนึ่งนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ซ้ำสิเมื่อยแล้ว ป้า ความงามของหมากพริกพี่น้องเอ้ย โพดโพ น้ำก็สิเบิดปะแล้วเนาะ น้องยอดเนาะ น้ำสิเบิดปะละ ไคแน่แต่ว่าเดือน 6 สิมาแล้วพี่น้องเอ้ย เดือน 5 เดือน 5 ก็สิมาแล้วพี่น้อง ไคแน่ โอ้ อันนี้บ่อนเพิ่นมาอยู่มาเซามาหลิ้นได้นี่เนาะ แถวนี้ น้องห่มม่วง
จะไปคุ้ม ดูดน้ำน้อง
โอ้ ดูดน้ำหนองบ่
เออ ดูดน้ำหนองนี่
น้องนัด ข้าแต่เฮ็ดหยังจ๊ะ พี่น้อง น้องนัดนั่น มาเห็นสวนนั่น หมากพริกงามๆ รีวิวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย บ่ยอมหยุดเลยบางแน่ เฮาสิได้แอบเมือปะน้องงันน้องนัดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย น้องแนม น้ำก็สิเบิดปะแล้วพี่น้องเอ้ย หมากพริกก็งามงามพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สวนหมากพริกนะพี่น้อง แม่นเบิดเลยพุ้น <coughs> งามยังวะ อันนี้โครงการเขาเจ้าสิมาซื้ออยู่หำ ซื้อบ่ ซื้อโลหนึ่งเท่าไหร่ 5,000 กีบ พี่น้อง อันนี้แบบว่าโครงการของเมืองลาวเฮา สิมาซื้อโลหนึ่ง 5,000 กีบพี่น้อง โอ้ย คือถืกแท้ 5,000 กีบคือ 20 บาทพี่น้องเอ้ย 20 บาทก็บ่อยากฮอดซ้ำพี่น้อง ตอนนี้เงินลงบ่ เออ 20 บาทแม่นอยู่ เออ 20 บาทพี่น้องเอ้ย ต้องแก่ป้ามันแห่งแก่แล้วน้องนัด
ขอไปได้ ไปได้
แก่เฒ่าเบิดแล้วว่าซั่นพี่น้อง น้องนัดก็มันแห้งแล้วได้นี่แถวนี้นะ มันอยากเหี่ยวแล้วเนาะ แต่มื้อนี้มันหาบ่ได้แดด พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนสมองสบอน สบายดีพี่น้อง